เราขอนำเสนอรถกระบะมือสอง Isuzu DMAX ปี06 นะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะ เป็นรถกระบะตัวสูงนะคะ ตัวท็อปด้วยค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี 69 นะคะ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ค่ะ เครื่องดีประหยัดขับขี่ได้สบายใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ ราคา 111,900 บาท สดได้ ผ่อนได้ จัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดี ฟรีดาวน์ ผ่อนสบายๆ รายเดือนเบาๆนะคะ สนใจดูรถและสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ รถอยู่ที่หนองคายนะคะคันนี้ เข้าไปชมตัวจริงก่อนได้นะคะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนก็ตามค่ะ แนะนำให้ไปดูก่อนนะคะ แต่ถ้าหากต้องการสอบถามเกี่ยวกับตัวรถเบื้องต้นนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจหรือว่าเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ท่านก็ทักเข้าไปคุยเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ ถ้าถูกใจก็นัดไปดูตัวจริงกันนะคะ สวัสดีค่ะ